สวัสดีค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี่ค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสันงวดนี่ฝันแนวใดคุณพ่อ
ฝัน คืนนี้เนาะ
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า ได้ขี่รถ น้ำเขา มาเนี่ย ก็ได้มีหญิงผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
มีหญิงผู้หนึ่งบานเนี่ย ขี่รถ เคยขับอยู่ว่าเรา ถามเพิ่น
ค่ะ
นั่นเคยขับแต่ปิกอัพเพิ่นว่า แต่ว่าหกล้อ บ่เคยขับเพิ่นว่า
อืม
บานนี้ บูลงบูป่าไปบัดนั้นเข้าป่ามัน เขาก็ ไปซักหัวขี้กระเทียมไป บัมบัมบัมไป บูเข้าป่าเข้าดงไป
ค่ะ
บานนี้ ผู้มียิ่งก็ตกออกจากรถ ตกเศร้าน้ำ บานนี้เศร้าน้ำได้แต่แขน ก็ได้ว่า ลงทั้งคางก็ได้ว่าลงทั้งคางคนว่า พอนั้นอยู่ในกระบามันอยู่ทั้งคางค่ะ
ค่ะ
บานนี้ เอาไปยิง ลงแล้ววันนี้ มียิงลงแล้วลงทั้งหนา รถ ลงทั้งหนารถก็เลย แล่นเทียมรถ ออกยับออกยับออกรถเหยียบยับออกรถเหยียบ บอกให้ดีออกจากรถ แล่นเทียมหน้ารถไป
อืม
นะบอกว่า ขับเขาทางขับรถนั่น เพิ่นว่าคันนี้บ่เคยขับจักเที่ยเพิ่นว่า โอ้ยขับรถบ่เป็นอันนี้เพิ่นนี่ว่า บาดนี้ก็ มันพาแล่นเขาป่าเขาลงบาดนี้ มันเป็นคือสิปีนสิขวมนี่นะรถนั่น
ค่ะ
รถหกล้อ
ค่ะ
บาด บูไปบูป่ามันไปหุ่นไป ทึ่งๆบูป่ามัน ก็ว่า หมูอยู่แถวนี้นะแถวโรงนาบ้านนี่
ค่ะ
บ้านนี่ก็พอดี บูไปบูไปตกกระจายแห้งนาย โอ้ยตายแล้ววัน บ้านนี่ กระโตนออกจากรถบ้านโตนออกจากรถไปเลย โตนออกจากรถบ้านก็ อันเบิ่งเด็กค่ายไว้ก็น่าว่า รถคันนี้ บัดหา ถือตำรวจ อัน มานั่น มาตรวจว่าก็ได้เดี๋ยวเห็นเด็กถ่าย
อืม
เดี๋ยวเห็นเด็กถ่ายรถหกล้อ
ค่ะ
เอา เดี๋ยวเห็น65เด็กถ่ายรถ
เห็นสองตัวเท่านั้นบ่คุณพ่อ
เห็น65
อืม
เห็น65 อันโต๊ะ ขาว
ตัวขาวๆ
เออ
เห็นชัดเจนบ่คุณพ่อ
เห็นชัดเจนเลยโอ้65ตัวนี่เลยว่ะ
อืม
เห็นเด็กไทยเท่า
ค่ะ
นั้นนะว่ะ บาดนี้ ยายก็ได้นั่น เอามือมาทิ่มใส่ตัว
อืม
นอน
ค่ะ
ก็ได้หุ่นเมียบาดนี้
ค่ะ
ยายเอามือมาทิ่มใส่ตัว ก็เลยหุ่นเมีย
สิขอถามคุณพ่อได้บัดนี้ คุณพ่อฝันในความฝันนี่นั่งรถนี่ คนขับเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ่ไปนั่ง บ่ได้นั่งรถยืนจับห้าวรถ
ยืนจังไดคุณพ่อ คุณพ่อนี่ยืนจับห้าวรถ
รถหกล้อรถหกล้อมันเป็นห้าว รถหกล้อ แก่มัน
นั่งอยู่เทิงรถบ่ยืนอยู่เทิงรถบ่
ยืนอยู่เทิงรถแต่ว่า
แต่ว่าหันจับ
ผู้ไม่ยิ่ง จับห้าวมันผู้ไม่ยิ่งนั่น อันนี้อยู่ทั้งหน้ารถ อยู่ข้างหน้าเฮ็ดหัว เฮ็ดหัว อันน้อยทั้งหน้ารถ บอกผู้ขับนี้
โอ้ผู้หญิงนี่หมายถึงว่าลอยอยู่เทิงหน้ารถเลยบ่
อันอยู่หลังรถอยู่หลังคาบนคนขับ
อยู่หลังคาบ่คนขับ
นี่ มียิ่งนั่นที่ก้มซองอันนั้นน่ะมันด้อยอยู่แนวนี่ อันนั้น ด้อยจับขอบประตูหน้าต่างอันรถ
โอ้หมายถึงว่าอยู่ข้างนอกรถแม่นบ่แต่ว่าจับขอบประตูรถ
นี่ บ่ อยู่หลังคารถ
อยู่เทิงๆหลังคารถ
หลังคาหัวมัน
อืม
บาน
ก้มหัวลงมาบ่บัดนี้
บานกับขาที่บาน รถนั้นมันเต้นไปคือกบเต้น
อ๋อ
ยึก ยึกคือคนขับบ่เป็น
อืม
คือรถสิซักหัวขี้กระเทียม
บัดนี้คนขับนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับคุณพ่อนี่นั่งจับไอ้
หัวจัก
ขอบกระบะห้าวกระบะรถหกล้ออยู่ ลาวเขาเอิ้นลาวเนาะ
หูจักหอดชื่อแต่ว่าบ่ออกชื่อ
อืม ค่ะผู้ชายคนขับน่ะ
หูจักหอดชื่อเด้อ
ส รุปแล้วก็คือไปนำกัน3คน มีผู้ชาย2คนกับคุณพ่อ แล้วก็ผู้หญิงอีกผู้หนึ่งแม่นบ่
มี
อืม
ยิ่งกระจักหอดชื่อแต่ว่าบ่ออกชื่อ
ค่ะ อืม
ไกลบ่ไกลนับไกล
ค่ะ ค่ะ
มียิ่งผู้นั้น หัวสั้นลงเลย มากระแลนเทียมรถไป
อืม โอ้
แดนยัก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 เทียมรถออกนี้รถสิเหยียบหัว ในว่าแนว
ค่ะ
ในว่าแนวนี้
อืม
บอกให้ออกนี้
ตัวเลขคุณพ่อให้มานี่65แม่นบ่คุณพ่อหรือ 56
6 5 6 5
65เนาะค่ะคุณพ่อให้มา65เลข2ตัว
6 5 เดียวเดียวเดียว
แต่ว่า ถ้าให้คุณพ่อตีจากฝันคุณพ่อสิตีให้ได้บ่ หรือสิเอาเลขแต่ตัวเห็น
เสียตัวเห็นนี่ละ
เอาแต่ตัวเห็นเนาะ แต่ว่า
6 5อัน ขั้นไหนตี โดดมันโดดลงมา ไม่ยิ่งไม่ยิ่งมันก็น้ำสี่บ่
ค่ะผู้หญิงน้ำสี่
น้ำสี่ เกิน6 6 5 4บ่จังสี่บ่วะ
654
เอาสี่บ่
ถ้า3ตัวคุณพ่อใช้654
เออ6 5 4ซะ
ค่ะ
เนาะ เอาสี่เนาะ
ผู้ชายนี่น้ำหาน้ำหกค่ะท่านผู้ชม น้ำหาน้ำหกเนาะค่ะผู้หญิงนี่น้ำสี่ผู้ชายนี่ไป2คน คนขับกับคุณพ่อ
เออ
แล้วก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะ ถ้ากันไว้ แต้มหนึ่งคุณพ่อเห็น65แม่นบอกป้ายทะเบียน
เออ
ค่ะลดลงมาแต้มหนึ่งแน่เนาะค่ะ เป็น64ก็อาจเป็นได้เนาะค่ะ64ก็อาจเป็นได้หรือบ่อาจสิเป็น54หรือ64ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมหรือบ่อาจสิเป็น
อืม
ถ้าเลข3ตัวเนาะค่ะ
เออคืออยู่นี่ละนี่ละ
6 2 4หรือ6หรือ5 2 4ก็เป็นไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นไปไร
ค่ะเพราะว่าผู้ชายนี่2คนผู้ชายน้ำหาน้ำหกค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อค่ะ
อืม
ผู้หญิงนี่จังไดก็น้ำ4เนาะค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะค่ะแต่ว่าแอดก็เว้าเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีซอยกันเนาะค่ะว่าความฝันของพ่อมนฝันแนวนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใดเนาะค่ะแต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นให้มา654เนาะค่ะ
อืม
654กับ
นี่ละ
65เลขที่คุณพ่อเห็นเนาะ
อืม
เลขทะเบียนรถ65คุณพ่อให้มาแต่ว่าก็อย่าลืมเด้อค่ะว่าผู้ชาย2คนเนาะค่ะผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมข้างบ้านเพิ่นตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ค่ะคุณพ่อนี่
นี่ละ
เพิ่นตีให้ก็เป็นเลข3ตัวกับ2ตัวเนาะคุณพ่อ
อืม
3ตัวกับ2ตัวที่เลขที่เพิ่นเห็นเนาะค่ะอยู่
6 5
ท้ายรถ65เป็นตัวสีขาวเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นตัวสีแดงเด้อค่ะตัวสีขาวค่ะ ขาวหรือแดง ถ้าเพิ่นให้ก็มาคือเก่าเนาะค่ะคุณพ่อ
อืม
ถ้าเพิ่นให้ก็มาคือเก่าค่ะแนวทางของพ่อมนในงวดวันที่16พฤศจิกายน2567นี่ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่
มีซ้ำนี่เนาะค่ะ
มีเท่านี้นะ
ค่ะขอบคุณพ่อมนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะในงวดวันที่16พฤศจิกายน2567นี่ค่ะ
เออ
พ่อมนนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะในความฝันนี่เพิ่นฝันเมื่อคืนล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้นั่งรถ6ล้อเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่ได้นั่งไปกับเข้าเจ้าเพิ่นว่า มีผู้ชายผู้หนึ่งแล้วก็ผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นว่าผู้ชายนี่เป็นคนขับรถเพิ่นว่าคุณพ่อนี่นั่งอยู่กระบะท้ายเนาะค่ะ ส่วนผู้หญิงนี่ นั่งอยู่เทิงหัวรถเพิ่นว่าอยู่เทิงๆพุ่นมองคนขับพุ่นอยู่เทิงหัวรถเลยเพิ่นว่านั่งอยู่เทิงๆเพิ่นว่าในความฝันนี่พ่อมนก็เลยถาม คนขับรถว่าเจ้าเคยขับอยู่บ่เนาะค่ะคนขับรถตอบว่าบ่เคยขับ6ล้อเคยขับตั้งแต่รถกระบะเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันพ่อมนก็ว่าโอ้ยตายละเด้บัดนี้ขับบ่เป็น ไปจังไดน้อในความฝัน คนขับ ก็พาพ่อมนนี่ขับหมุนป่ามั่นไปเพิ่นว่าหมุนป่าหมุนดงไปออกนอกหนทางเนาะค่ะบ่ได้ไปนำหนทางออกข้างหนทางแล้วก็หมุนป่าไป คุณพ่อนี่ก็เลยจับผู้หญิงไว้เนาะค่ะย่านผู้หญิงนี่ตกลงจากรถเนาะค่ะผู้หญิงคนนั้นก็หัวห้อยอยู่เพิ่นว่าหัวห้อยอยู่ข้างประตูคนขับพ่อมนนี่ก็จับขาไว้ที่แรกจับขาไว้แล้วก็เลยเปลี่ยนจากจับขามาจับแขนไว้เนาะค่ะดึงแขนไว้เพราะว่าย่านผู้หญิงคนนั้นตกลงจากรถเนาะค่ะเพราะว่ารถนี่หมุนป่าไปเลยเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็เลย ปล่อยผู้หญิงลงทั้งข้างรถเนาะค่ะแล้วก็บอกให้ผู้หญิงนี่หลบออกไปรถสิเหยียบเนาะค่ะแต่ผู้หญิงผู้นั้นบ่หลบเพิ่นว่าค่ะแล่นเทียมข้างรถ6ล้อไปเลยเพิ่นว่า หมุนป่าหมุนดงไปเพิ่นว่าพ่อมนนี่ก็ตกใจเนาะค่ะ ย่านเจ้าของเจ็บปวดเพิ่นว่าค่ะตกใจเพราะว่ารถนี่บ่แล่นนำหนทางเนาะค่ะบอกให้เขามาหนทางก็บ่แล่นนำหนทางมีแต่ออกนอกหนทางแล้วก็หมุนป่ามันไปเลยเพิ่นว่าค่ะไปเรื่อยๆเพิ่นว่าพ่อมนก็เลยตัดสินใจโดดลงจากรถ6ล้อว่าซั่น พอโดดลงแล้วรถ6ล้อก็ไปกับรถ6ล้อเพิ่นว่า แต่ในความฝันน่ะพ่อมนว่า เบิ่งป้ายทะเบียนรถก่อนนะเพิ่นว่าเทื่อตำรวจถามเพิ่นว่ารถไปแนวนั้นเทื่อตำรวจมาพ้อเทื่อตำรวจเห็น เบิ่งป้ายทะเบียนก่อนนะเพิ่นว่าค่ะในความฝันพ่อมนก็เลยแนมเบิ่งป้ายทะเบียนรถ ละเห็นเลข2ตัวเพิ่นว่าค่ะเลขตัวนั้นก็คือ65เพิ่นว่าเห็นชัดเจนเลยแต่ว่าเป็นตัวสีขาวเพิ่นว่าเห็นเลข2ตัวอยู่ท้ายรถ6ล้อเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ พ่อมนก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลข654นี่เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเลข3ตัว6นี่ตีมาจาก รถ6ล้อเพิ่นว่าค่ะ5นี่ตีมาจากน้ำผู้ชายเนาะค่ะ ผู้ชายเป็นน้ำหาก็ได้เพิ่นว่าค่ะ4นี่ตีมาจากผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงนี่น้ำ4เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น654ค่ะเลข3ตัว แล้วก็65เลข2ตัวนี่เห็นชัดเจนเลยเพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขท้ายรถ6ล้อแต่ว่าเป็นตัวสีขาววงกลมให้เน้นเนาะค่ะ 65ค่ะ แล้วก็524นี่เป็นเลขตีจากฝันค่ะ5นี่ตีมาจากผู้ชายเพิ่นว่าค่ะ2นี่ผู้ชาย2คนเพิ่นว่า แล้วก็4นี่ตีมาจากผู้หญิงเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้มาเป็น524เนาะค่ะ หรือบ่อีกคุ้มหนึ่งก็คือ6เนาะค่ะ624 6นี่ตีมาจากรถ6ล้อก็ได้เนาะค่ะ2นี่ตีมาจากผู้ชาย2คนเนาะค่ะ4ตีมาจากผู้หญิงเนาะค่ะ เป็น624ค่ะ64นี่เป็นโตกันเนาะค่ะ เพราะว่า เลขนี่เพิ่นให้มา65เนาะค่ะ กันไว้แน่64ลงแต้มหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อนี่โดดลงจากรถเนาะค่ะ ก็เลย ลดลงมาแต้มหนึ่งตี ตัวกันไว้ก็คือ64ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่16พฤศจิกายน 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขุสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้เขาจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ